ชาวราศีมีน อย่าเลื่อนผ่าน คลิปนี้อาจจะเป็นคำเตือนสุดท้ายจากจักรวาล เพราะนั้นชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้ จะมีคนเห็นความสามารถของเรา จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็จะมีเรื่องของงานสำคัญสำคัญ จะมีเรื่องของการทำงานแบบ ร่วมมือกัน เป็นแบบเป็นแผนมากขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าเป็นชาวราศีแห่งจิตวิญญาณ เป็นชาวราศีแห่งความอ่อนโยน เป็นชาวราศีที่มีความเข้าใจโลก จากหัวใจตัวเองเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีเรื่องของความเมตตาเข้าไปเกี่ยวข้อง ถึงแม้ว่าตัวเองจะถูกเอาเปรียบแต่ชาวราศีนี้ มักจะให้อภัยอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นความสมดุล ทางจิตใจของชาวราศีมีนจะทำให้ชาวราศีนี้เกิดความโชคดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักก็จะโชคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินก็จะ โชคดีขึ้น สถานการณ์ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นจักรวาล กำลังดลบันดาลให้ชาวราศีมีนพบเจอแต่สิ่งที่ดีขึ้นในชีวิต แล้วก็มีหลายๆท่านที่เกิดในราศีนี้จะต้องมีเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัย หรือหมายความว่าใครที่อยู่ณยังต่างประเทศ เป็นนักธุรกิจเป็นผู้ประกอบการ จะมีการ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่รักขาเป็นอย่างนั้นเลยอาจารย์ว่ากันแบบนี้เลยส่วนท่านใดที่มีคดีความกันอยู่ มีการฟ้องร้องกันอยู่ก็จะได้รับข่าวดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เรื่องของงานเร่งด่วนเนี่ย จะเกิดขึ้นแน่สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ รัฐบาลราชการต่างๆ อาจจะรู้สึกว่าอึดอัด อาจจะรู้สึกว่าการต้อนรับในครั้งนี้ มันรู้สึกไม่ประทับใจ แต่นั่นเป็นเพียง บทเรียนที่เข้ามาบอกอะไรบางอย่างกับเรา จำไว้ว่าสิ่งที่เข้ามาหาเราย่อมมีประโยชน์ต่อเราเสมอ เราจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ ว่ากันแบบนี้ส่วนเรื่องของการเงินชาวราศีนี้การเงินจะได้มาจากความสามารถล้วนๆการเจรจา การพูดคุย การต่อรองต่างๆ จะทำให้ชาวราศีมีน ได้เปรียบทางการเจรจาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังวางแผนต่างๆ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดเรียงบางสิ่งบางอย่างให้ชาวราศีมีนได้ทำแบบ จะหาเวลาที่เร็วที่สุดใกล้ที่สุดเพื่อจะส่งมอบ สิ่งดีๆให้กับชาวราศีมีน เนี่ยเพราะฉะนั้นในเรื่องของ เพื่อนในเรื่องของมิตรสหายต่างๆก็จะมี ความสมดุลมากขึ้นถึงแม้ว่าจะมีอยู่พวกหนึ่งที่ไม่ชอบขี้หน้าเราแต่นั่นเป็นเรื่องขององค์ประกอบภายนอก เพราะฉะนั้นจิตใจที่ดี ความเมตตาของเรา การให้อภัยของเรามันจะส่งผลให้เรื่องของสมดุลในอารมณ์ของเรา ให้เราเดินเคลื่อนทาง ไปเจอความสำเร็จจนได้เพราะฉะนั้นเอาเหอะนะต้องบอกว่าชาวราศีนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้แล้วเปลี่ยนแปลงแบบ ค่อนข้างรวดเร็ว ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการสื่อสารหมายความว่าอาจจะได้ เจอเอกสารบางอย่างหรือว่าข้อความบางอย่างที่เราทำให้เรารู้สึกแม่งฟูอาจารย์แม่งฟูแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ เป็นไปได้อย่างใจแบบ 100% การเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็จะมีคนที่เสีย ประโยชน์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหลายๆท่านกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของ การศึกษาต่อการปรับวิทยาฐานะของเรา อ่ะท่านใดอยากจะดูดวงกับอาจารย์เทพเนี่ยก็094จะโทรก็ได้ถ้าไม่รับให้แอดไลน์ 094 781 4568 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์094เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะไรวะ สามมาไม่รู้นะ094อันเนี้ยเบอร์เฉพาะ VIP 0947814568นะว่าแบบนี้แล้วท่านใดที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าจะต่อเติมอาคารบ้านเรือนในช่วงจังหวะนี้เนี่ยอาจารย์ต้องถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีในช่วงเดือนนี้ เพราะฉะนั้นมีหลายๆท่านกำลังจะขึ้นเรือนใหม่ กำลังจะต่อเติมบ้านใหม่แล้วก็จะมีในเรื่องของอะไรได้เจอกันได้ เจอญาติพี่น้องเก่าๆเข้ามาร่วม มือร่วมงานกันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ส่วนท่านใดทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นงานหนึ่ง ที่จะทำให้ชาวราศีมีน ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้อาจารย์แนะนำอย่างหนึ่ง ท่านใด ที่อยากจะให้ดวงเราดีหรือจากหนักเป็นเบาอาจารย์บอกเลยว่าการแก้กรรมไม่มี 100% ถ้าแก้ได้ 100% นะไม่มีใครมานั่งดูดวงหรอกอาจารย์เนี่ยกูจะแก้กรรมกูก่อนเลย เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ถ้าจะ บูชาพระพุทธรูปขอให้เป็นพระพุทธรูปนาคปกจะช่วยเสริมในเรื่องของเมตตาจะช่วยเสริมในเรื่องของ การปกป้องภัยในเรื่องของการเสริมบุญแล้วก็ปัดเป่ากรรมเก่าให้พ้นไป แล้วให้จำอีกอย่างหนึ่งว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระเจ้าหรือว่าจักรวาล มีแต่สิ่งดีๆที่กำลังจะมอบให้กับพวกเรา แล้วถามว่าอาจารย์แล้วไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นไอ้ความซวยความฮาพวกเนี้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงไม่ใช่เพราะว่าเขาทดสอบแล้วเหรอ พระเจ้าไม่เคยทดสอบใคร พระเจ้ามีแต่จะมอบสิ่งดีๆให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เกิดจากอดีตหรือว่าอดีตชาติแต่ถามว่า มันจะหมดไปได้ไหมอาจารย์ หมดได้ แล้วทำยังไงล่ะอาจารย์ ทำความดี อะไรที่เรารู้ว่าไอเนี่ยไอการจอดรถให้คนข้ามถนนเนี่ยมันคือความดี ไอการช่วยเหลือคนหรือการที่เราไม่ได้ไปโกงใครไปดูถูกใครไปเอาเปรียบใครเนี่ยคือความดีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะดันกรรมเก่าๆเราค่อยๆหายไปจนหมดเกลี้ยงทีละขา อ่ะส่วนเรื่องของลูกหลานบริวารอะไรพวกเนี้ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาในตำแหน่งใบนี้ขึ้นมาในตำแหน่งก็ขอให้ระวัง เรื่องของ การทำผิดกฎบ้านทำผิดกฎเมืองอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้ละกันส่วนเรื่องของเสด็จพ่อเสด็จแม่เนี่ยก็ไม่ได้เห็นอะไรนะเรื่องของการเจ็บป่วย ก็มีแต่ก็สามารถที่จะดีขึ้นได้ หลังจากนี้ อาจารย์จะขายกระเป๋า นะจะขายกระเป๋าแล้วก็อาจารย์พูดไปหรือยังเกริ่นไปหรือยังก็ไม่ทราบได้ มีลูกศิษย์ขออาจารย์ก่อนที่จะพูดเรื่องกระเป๋าขอพูดเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่งโรงพยาบาล อะไรวะลืมแล้ว โรงพยาบาลแหลมฉบังเป็นโรงพยาบาลรัฐก็ดูดวงกันเนี่ยแล้วก็ น้องปุ้ยเนี่ยเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐแหลมฉบัง ก็เล่าให้อาจารย์ฟังว่า รถวีลแชร์หรือว่ารถเข็นเนี่ยมันผุมันพังหมดแล้วใช้แทบไม่ได้บางคนต้องกระเพกกันมาอาจารย์ก็โอ้โหกูก็ทำแล้วทำไมกูถึงเพิ่งมารู้ตอนนี้เพราะอาจารย์เนี่ย ส่งให้พวกเด็กๆเนี่ยทั่วประเทศเลย100-200 คันส่วนของผู้ใหญ่เนี่ยก็อยู่ประมาณก็เกือบ100-200 คันเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นอาจารย์กำลังตั้ง ว่าอยากจะ หารถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบังเนี่ย100 คันแต่เราก็จะเริ่มจากเล็กๆไปก่อน นะใครอยากจะเอาไปทำบุญที่นู่นเลยก็ได้ส่งไปที่โรงพยาบาลเลยก็ได้หรือจะผ่านอาจารย์ก็ช่วงหลังจากที่พูดเรื่องของกระเป๋าสตางค์นะจะมีเบอร์บัญชีให้แล้วก็พวกเราจะโอนมาอาจารย์ก็จะเป็นตัวกลาง แล้วก็จะรวบรวมเงินซื้อในราคาที่ ให้แม่งคุ้มที่สุดอะ แล้วก็ส่งไปให้ที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง30 บาทรักษาทุกโรคเขาบอกว่าไม่ดีเลย เพราะอะไรภาษีเราก็มีจำนวนจำกัดแล้วถ้าจะทำสงครามอีกชิบหายเลยเพราะอะไรการทำสงครามต้นทุนสูงมาก ต้นทุนโคตรสูงเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องสนุกที่เราจะทำสงคราม เอาเป็นว่าเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย นี่คือกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ รุ่นนี้ 13,900 ส่วนที่เห็นอยู่ในตู้ 29,700 ทำไมอาจารย์ต้อง กระเป๋าสตางค์ สั่งรวยเรียกทรัพย์หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนอุดมคติของอาจารย์เปลี่ยนทัศนคติของอาจารย์ไป ตลอดกาล เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง การเงินของเราได้ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเงินจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงแค่เปลี่ยนกระเป๋าจริงๆเหรออาจารย์ คุณคาเมดะที่เขียนหนังสือเล่มนี้เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับประธาน จำนวนมากในประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ เป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าหาเงินเก่งที่สุด ถึงได้ใช้กระเป๋าสตางค์ แบบนี้กันทุกคน 100% เขาบอกว่านี่คือที่อยู่ของเงินนี่คือบ้านของเงิน นี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เอ๊ะมันจะจริงเหรอ ย้อนกลับไปสมัย ปีพ.ศ. 2557 ถ้าพวกเราจำกันได้ ไม่ว่าจะเป็นพฤษภาธมิฬพวกเราก็ผ่านกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งพวกเราก็ผ่านกันมาได้โควิดเราก็ผ่านกันมาได้ แต่ปี 2557 เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ชัตดาวน์กรุงเทพขึ้นมา มันทำให้อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ ถ้าท่านใดอยากจะซื้อกระเป๋าอาจารย์แล้วอาจารย์หนูขอหนังสือสักเล่มได้ไหมอาจารย์จะเอาเล่มนี้ส่งมาให้เป็นคู่มือความร่ำความรวยด้วย หรือจะไปหาซื้ออ่านก่อนก็ได้ ในช่วงปีนั้นน่ะการเงินของอาจารย์ตกย่ำแย่มากๆเลยเพราะอะไรเมื่อเกิดเหตุการณ์ประท้วงเกิดการจราจร ร้านที่มีดนตรีร้านที่ขายเหล้าขายยาก็จะถูกปิดอาจารย์ก็ไม่มีรายได้ อาจารย์ก็สังเกตว่าทำไมตระกูลนี้เข้ามาแล้วทำไมมันถึง มันเป็นอะไรกันแน่แม้กระทั่งอาจารย์นะที่ดูข่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอังคงอังเคิลอะไรของมันเนี่ยอาจารย์มองว่ามันเหมือนกับการที่เขาตั้งใจบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะปล่อยข่าวออกมา ในมุมมองของอาจารย์นะยังไม่โจมตีว่าดีหรือไม่ดีแต่มองว่า เหมือนเขาจงใจที่จะปล่อยข่าวนี้เข้ามาเพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจอีกจุดหนึ่งไม่ให้เราไปสนใจ หรือว่าขณะที่เรามาสนใจในจุดนี้เขาก็กำลังทำอะไรที่อยู่ใต้ดินแต่จำไว้เถอะว่า หน้าต่างมีหูประตูมีตาอาจารย์เชื่อแล้วก็อาจารย์เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมนะเพราะฉะนั้นขายกระเป๋าต่อ ในช่วงปีพ.ศ.นั้นอาจารย์เนี่ยเล่นอยู่ที่ร้านโรดเฮาส์เป็นร้าน4ชั้น3คูหา อยู่ตรงแยกอังรีดูนังช่วง5 โมงเย็นของทุกวันเนี่ย อาจารย์จะต้องอาบน้ำเสร็จและแต่งตัวเสร็จ ต้องมาถึงป้ายรถเมล์เพื่อจะนั่งรถตู้มีนบุรีอนุสาวรีย์ชัยไปทำงานที่ แถวแถวศาลาแดง ก็ใช้ชีวิตแบบนี้โดยปกติของอาจารย์ อาจารย์บอกเลยว่าช่วงนั้นน่ะอาจารย์ได้ตั๋วฟรีค่อนข้างบ่อยมากส่วนใหญ่บอกเลยว่า 100% ดีกว่าเป็นคนปากใต้กับคนกรุงเทพ สำเนียงเนี่ยบอกมาเลยบอกเลยไอ้น้อง น้องจะไปไหนเนี่ย ศาลาแดงครับสวัสดีครับมือไม้อ่อนอ้าวตั๋วพี่ไปพี่ซื้อตั๋ว ทั้งวันเลยอาจารย์ได้เดินทางฟรีค่อนข้างบ่อยนะ ก็ถือว่าต้องขอบคุณด้วยต้องขอบคุณสถานการณ์ตรงนั้นทำให้อาจารย์รู้จัก คนปักใต้ได้มากขึ้น แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับกระเป๋าว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ในช่วงที่มันเกิดการจลาจลเริ่มมีการบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ย ร้านก็จะถูกปิดแล้วการเดินทางของอาจารย์ก็เปลี่ยนไป จากมีนบุรีไปสาวรี กลายเป็นว่าต้องนั่งสาวรีเอ้ยไม่ใช่ต้องนั่งจากมีนบุรีไปลงที่พระรามเก้า แล้วก็เดินย้อนกลับมา ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน ตรงใต้ถุนเซ็นทรัลพระรามเก้าระหว่างตรอกเล็กๆที่จะเดินเข้าไปเพื่อตรวจหาอาวุธหรืออะไรเนี่ยมันจะมีร้านอยู่ซ้ายมือ B2S อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ เขาบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของเรากับเงินโคตรสำคัญ เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นแล้วอะไรที่ใช้นานๆจำไว้เลยว่าซื้อของแพงใช้ไปเลยจบ ซื้อของแพงซื้อของดีใช้ไปเลยจบแล้วอย่าซื้อของลดราคา ของอาจารย์เนี่ยไม่มีขายในออนไลน์ต่างๆถ้าจะซื้อก็คือต้องผ่านอาจารย์เทพอย่างเดียวแล้วทุกใบผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษก ปลุกเสกทุกใบที่ราคา นะแล้วเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ก็ซื้อหนังสือเล่มนี้มาในราคา150 บาท ในความหวังในใจลึกๆแล้วเอาตรงๆอยากรวยมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ไม่มีโอกาสเพราะที่ผ่านมาชีวิตเล่นดนตรีมาตั้งแต่ปวชปวส แม้กระทั่งเรียนจบปวส จบป.ตรีเราก็ยังเหมือนเดิมว่ะแต่เพื่อนเนี่ยเปิดบริษัท เพื่อนเริ่มมีอะไรเริ่มแบบเอ้ยเฮียกูเหมือนเดิมว่ะ ยังไงวะก็คิดนะ ไอ้ช่วงที่เรียนหนังสือเนี่ยกูอู้ฟู่อยู่แล้วเพราะอะไร มึงขอตังค์พ่อแม่ไอ้เฮียกูทำมาหาแดกรวยอ่ะอู้ฟู่อาจารย์นะ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่าเราไม่ไปไหนวะ แล้วพอมาเจอหนังสือเล่มเนี่ยเอาว่ายังไงก็ต้องเล่นของแล้วว่ากูขอเล่นของสักหน่อยนึง ถ้ายากมานานเนี่ยแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นกูของ่ายๆแล้วกันตัดสินใจเอาเงินเกือบทั้งหมดของเงินเดือนเนี่ยซื้อกระเป๋าสตางค์ที่เซ็นทรัลพระราม 9ราคาเกือบ 20,000 เพราะอะไรมันมีกฎที่มันบังคับว่า ราคาของกระเป๋าก่อนที่จะซื้อกระเป๋าจงคำนึงเรื่องนี้สำคัญมากให้เอาราคาของกระเป๋าที่เรากำลังจะซื้อเนี่ย คูณกับตัวเลข200นั่นคือรายได้ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ต่อปี แต่อย่ามีจิตที่ว่าเฮ้ยฉันต้องได้ภายใน3เดือนฉันต้องได้ภายใน7เดือนไม่ใช่ นั่นเป็นความคิดที่เราตั้งเงื่อนไขขึ้นมา กฎแรกคือกฎคูณ200กฎที่2คือกระเป๋าสตางค์ควรเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ แล้วกระเป๋าสตางค์ทรงพับที่ผู้ชายก็ใช้ไม่ดีอาจารย์ไม่ดี ถ้าดีเนี่ยอาจารย์ทำมาผลิตมาขายนานแล้ว ก็ตัดสินใจซื้อ แล้วหลังจากนั้นเป็นไงรวยเลยมั้ยอาจารย์ ใจจะขาด อาจารย์ใจจะขาดแล้วผ่านวิกฤตนั้นมาได้ยังไงอาจารย์บอกนะว่ากว่าที่อาจารย์จะผ่านจุดนั้นมาได้จุดแย่เนี่ยใช้เวลา เกือบปีแล้วกัน6 เดือนแรกของการใช้กระเป๋าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโคตรแย่ ในระหว่างที่เราใช้เงินอนาคตไปแล้วอะ แล้วผ่านมาได้ยังไงอาจารย์ก็จะมีเสื้อผ้าที่ตุนอยู่ขณะตอนเล่นดนตรีอยู่ก็จะมีเสื้อผ้าแบรนด์ดังๆที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าก็จะมีแม่ยกเจ๊หมวยเจ๊อะไรเจ๊แดงมา ให้ของขวัญนะช่วงนั้นเป็นวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นรอก็แล้วก็ถือกีตาร์เนี่ยยังไงก็เท่แล้วก็ร้องเพลงนะโอ้ยเฮียกินใจกินใจว่าแม่ยกก็ชอบก็ซื้อข้าวซื้อของมาอาจารย์นำเสื้อผ้าของอาจารย์ 80% ของเสื้อผ้าทั้งหมดไปขายเป็นเสื้อผ้ามือสอง ใช้เวลา15 นาทีในการขายเสื้อผ้าทั้งหมดจากราคา1,000 กว่าบาท900 800 700ขายในราคา50 บาทเท่ากันทุกตัว ไม่ถึง15 นาทีเกลี้ยง แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ก็ต่อยอดโดยการที่เอาเงินก้อนนั้นแหละไปซื้อเสื้อผ้าร้านเยนาหรือว่าเจนาไปขายที่ร้านก็วนอยู่อย่างเงี้ยเอ้ยมันก็ไปต่อได้แต่สิ่งที่สำคัญเกิดขึ้นคือช่วงเดือน 7เพื่อนอาจารย์ชวนทำ YouTube จนถึงทุกวันนี้ เหตุการณ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงเต็มไปหมดทิ้งท้ายกันด้วยอาจารย์เทพ ถ้าแบบนี้ใช้เมื่อไหร่ดีใช้เดี๋ยวนี้ใช้แล้วรวยฝากรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์ไว้ 59,700 เป็นรุ่นที่โลด ไม่ชนกับใครไม่ซ้ำกับใครบนโลกใบนี้หนังดีที่สุดในจักรวาลเนี่ย ท่านใดอยากจะร่วมบุญกระเป๋าสตางค์ทั้งหมด มีส่วนได้ร่วมกระทำบุญซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องผู้พิการโครงการนี้ไม่ใช่ของอาจารย์ อาจารย์เป็นตัวเชื่อมตัวกลางแค่นั้นเองอาจารย์แค่คิดว่า ฉันก็แค่อยากจะทำความดีให้กับแผ่นดินนี้ ฉันอยากจะขอบคุณบรรพบุรุษแล้วฉันก็จะเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษ ที่ส่งต่อแผ่นดินนี้ให้กับลูกกับหลานรุ่นต่อไปเดี๋ยวพวกเราก็ตายกันหมดแล้ว อ่ะบางคนอาจจะไม่คิดไม่อยากจะตายมันจะหาเงินเท่าไหร่ก็เรื่องของมัน นะ1208980765 โครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการจะนำไปซื้อรถวีลแชร์แล้วที่สำคัญหลังจากได้คุยกับลูกศิษย์คนหนึ่ง ที่เป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลแหลมฉบังอาจารย์ตั้งเป้าว่าภายในปีนี้ไม่รู้จะได้กี่คันแต่ตั้งเป้าไว้100คันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็แล้วแต่แต่ก็เริ่มพูดแล้วนะหรือบางท่านอยากจะซื้อเป็นคันก็ได้แล้วส่งไปที่โรงพยาบาลแหลมฉบังก็ได้เป็นโรงพยาบาลรัฐ เขาบอกว่า แม้กระทั่งบัตร30 บาท มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้น รถก็พังบางคันใช้ไม่ได้อ่ะอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีมีนจงพบแต่ความสว่างไสวในชีวิตขอให้โชคชะตาพบแต่ความสำเร็จร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐีทีละขา